โลกนะครับ วันนี้น้องๆอนุบาลก็เลยมาร่วมเดินขบวนนะครับรณรงค์ เรื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ วันนี้ก็เป็นการรณรงค์นะครับเรื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก เป็นขบวน รณรงค์นะครับเกี่ยวกับวันต่อต้านยาเสพติดโลกซึ่งตรงกับวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีนะครับเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองวันนี้น้องๆก็เลยมาร่วม เดินขบวนรณรงค์นะครับเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ ก็อยากจะให้คุณครูและผู้ปกครอง นะครับ จะให้เห็นความสำคัญเกี่ยวกับยาเสพติดว่าเป็นพิษเป็นภัยอันตราย
โชคชัยสวัสดีค่ะ พี่เป็นตัวแทนระดับชั้นอนุบาล 3 มานำเสนอ วันต่อต้านยาเสพติด ยาเสพติดคือ สารเคมีที่มีผลต่อ อารมณ์ ความคิดและพฤติกรรมของผู้เสพ โดยออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท ทำให้ผู้เสพรู้สึกต้องการ ขาดไม่ได้ รวมถึง ส่งผลกระทบ ต่อ ร่างกาย ขาดไม่ได้ ทำให้อ่อนเพลีย สู้ผอม มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย เป็นระยะเวลานานๆจะทำให้การตัดสินใจ ต่างๆช้าลง เมื่อใช้ยาเสพติดจะทำให้ประชากรมีชีวิตที่แย่ลง มีโทษตามกฎหมาย มีความเสี่ยงในคดี อาชญากรรมต่างๆ การจัดกิจกรรม รณรงค์และต่อต้านยาเสพติด ทั้งหน่วยงานรัฐเอกชนและภาคประชาชน เพราะปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญที่ก่อภัยมหันต์ต่อมนุษยชาติทั่วโลก สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติจึงได้มีมติกำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก คำขวัญวันต่อต้านยาเสพติดประจำปี 2567 คือรวมพลังไทยสร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มหาราชา โชคชัยขอบคุณครับ
ขอเสียงประมือหน่อยแล้วโอ้โหเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ๆพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะใครรู้บ้าง เรื่องอะไรนะคะ ยาเสพติดดีไหมคะยาเสพติดดีไหมคะ
ดีไหมคะลูกดีไหมคะยาเสพติดดีไหมคะ ไม่ดีนะคะเราต้องช่วยกันต้านนะคะลูกเห็นตรงไหนครูเล็กคะเราเห็นตรงไหนเราต้องไปใกล้ไหมคะ
ไม่เข้าใกล้เลยค่ะเพราะว่าถ้าเราเข้าใกล้เมื่อไหร่เราไม่รู้ว่าคนที่เสพจะมีพฤติกรรมอารมณ์รุนแรงอย่างไรถ้าเราเข้าไปใกล้อาจจะได้รับอันตรายได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเราพูดนะคะอารมณ์จะฉุนเฉียวโมโหได้ง่ายนะคะเด็กๆต้องห่างไกลนะคะลูกต้องดูแลตัวเองแล้วก็ช่วยกันต้านนะคะซึ่งเพื่อนๆของเราได้บอกแล้วว่าวันที่ 26 มิถุนายนของทุกๆปีนะคะเป็นวันต่อต้านนั่นเองนะคะต่อต้าน
นะคะรวมพลังไทย
รวมพลังไทย
โอ้ยเสียงเบามากนะโอไม่ได้ไปเที่ยวแน่เอาใหม่ค่ะรวมพลังไทย
รวมพลังไทย
สร้างครอบครัว
สร้างครอบครัว
ชุมชนอุ่นใจ
ชุมชนอุ่นใจ
พ้นภัยยาเสพติด
พ้นภัยยาเสพติด
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติ
72 พรรษา
72 พรรษา
มหาราชา โอ้โห เก่งมากอ่ะปรบมือให้เต็งหน่อยเร็ว
เก่งทุกคนเลยค่ะวันนี้นะคะกิจกรรมรณรงค์ของเราก็หมดเวลาแล้วนะคะซึ่งในวันนี้เราจะมีอีกหนึ่งวันนะคะแต่พรุ่งนี้นะคะตอนเช้าเราจะมีกิจกรรมวันสุนทรภู่ก่อนนะคะคุณเล็กต่อด้วยการรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดนั่นเองเพื่อโชคชัยขอบคุณครับโชคชัยขอบคุณครับโชคชัยขอบคุณค่ะยังกับ
ค่ะ
โชคชัยขอบคุณครับโชคชัยขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
โอ้ no ไปโดนตัวไหนมาเล่นเอาเวอร์แบบเนี้ยบอกเลยเห็นแล้วเพลียลูกเสือนั้นเขาไม่รั่วดิถ้ามัวมันแย่ก็แย่ดิสภาพ อย่าหาทำสักแก้วลูกเปียกเขาแอนตี้รัก เสร็จแล้วไม่เทบอกเลย
ใส่เอาแรกๆเลยค่ะ
ใครเสียว่าชัวร์ไม่ยังบอกให้ลองดูสักตั้งต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาจไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียจิตใจอย่าเสียสัตว์ตะโกนเสียงดังและฟังชัดพวกเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
ถึงพวกยาอียาบ้าเฮโรอีนกัญชารวมทั้งไอสเกตอย่าเสียสาวยาเคซิโนสีคุณยอยเทอร์โบไม่ว่าน้ำไม่ก็ลืมเม็ดพวกเราเรามาชุมนุมพอแล้วกับเรื่องมั่วสุมไม่เอามันกัญชาและเสพให้รีบบอกปฏิเสธเรื่องเรื่องแค่นี้ความของยาเธอเข้าเส้นพวกโตขึ้นมาชีพจรเลยได้ดับสนิทแบบว่าเตรียมตัวสู้คิดสูบเดียวเกินปฏิญาณตนพวกเราจะไม่ต้องไปวังวนไม่ยอมเป็นทาส ไอ้พวกยาเสพติด
สักแก้วลูกเบียร์ของแอนตี้รัก เสร็จแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตาย ใครเสียว่าชัวร์ไม่ยังบอกให้ลองดูสักตั้งต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาจไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียจิตใจอย่าเสียสัตว์ตะโกนเสียงดังและฟังชัดพวกเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา สแก้วยกเกียร์คือเอสเสร็จแล้วไม่เทลงเลยไม่ เครื่องเสียงมันช่วยและป้ายยาเอาให้ลองดูให้สักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่มันเสียหรือไปไม่อาจไม่ที พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียจะได้อย่าเสียสัตว์ตะโกนเสียงดังและฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
จบแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้คนเก่งทุกๆคนด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลูกเดี๋ยวเรามาขอบคุณครับขอบคุณค่ะกันก่อนนะคะ พร้อมนะคะลูกทั้งหมดแถว แถวแถวแถว เท้าเท้าเท้า แขนสองข้าง แนบลำตัวตัวตรงเท้าชิดเรามาขอบคุณพร้อมๆกันก่อนนะคะลูก1 2 3โชคชัยขอบคุณค่ะโชคชัยขอบคุณครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะลูก